โอเคแล้วมาครับด่วนดำในที่ 630 จากบึงพระไปทางแหลมฉบัง ถ้าไปเป็น 629 ถ้าหากกลับเป็น 630 นะครับหากลับ ส่วนข้างล่างเขาจัดงานบอลท็อปนะจัดงานราคาถูก นะครับ ก็วันนี้วันสุดท้ายนะครับ บอลท็อป GK ครับไมเดท4523 โอเคแล้วไปครับด่วนดำในที่ 630 ครับ โอเค